เราจะต้องเป็นไรเดอร์คนสุดท้ายให้ได้ Squid Game เล่นลุ้นตาย เราต้องชนะให้ได้ เราจะต้องเป็นไรเดอร์คนสุดท้ายให้ได้ พลักพลักนี่แน่ พลักพลักพลักนี่แน่ ฮึ ฮะฮูเราลอยได้ นี่พลังแห่งไรเดอร์ สกายไรเดอร์ก็ตุกุกีไป following the line If the cookie break you will be eliminated นี่ง่ายๆ แกะน้ำตาล เชี่ยรูปทรงมันยากซับซ้อน complicated ได้อยู่ ได้อยู่ เพื่อดาวดวงนั้นผลักไม่เลย ผลักไม่เลย อันนี้ตอนเข้านอนเนี่ยมันจะตีกันเอง เราจะไม่ทำอย่างนั้น ไรเดอร์ที่ดีเนี่ยเราจะต้องสู้กับสัตว์ประหลาดเท่านั้น ไรเดอร์ที่ดีนะเขาปรับสัตว์ประหลาดเท่านั้น ไม่มีหรอกตีกันเองโง่ชิบหาย แต่ในเรื่องมันมีแบบเป็นมีดอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แต่ในเกมใน Roblox นี่มีแค่ไม้เบสบอล มันคงไม่ ไม่ ไม่ เราจะเป็นไรเดอร์ที่เหลือรอดคนสุดท้าย ฉันจะต้องเป็นไรเดอร์คนสุดท้ายจงได้ ตอนที่ดูในซีรีส์แม่งดูยากมากเลย ไฟแม่งกระพริบบางทีมันก็ดูไม่ออกว่าใครแม่งทำอะไรมากแบบ ฮะ คนนี้แม่งตายแล้วเหรออะไรเงี้ย มันดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ฮะ ไม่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  ไรเดอร์คนสุดท้ายจะต้องเป็นฉัน เชื่อนี่แหละ บรรลัยแล้ว เรายังไม่รู้เลยไอ้คลิกนี่มันต้องคลิกยังไง ลองเปลี่ยนไปใช้คีย์บอร์ดดู ยื้อเอาไว้ได้แค่นั้นแหละ ก็ถือว่ารอดอยู่เหมือนกัน ในซีรีส์มันทำงี้แม่งไม่ได้เลยใน Roblox แม่งทำงี้ได้แม่งเจ๋ง โคตรดี นี่แหละ อันนี้บรรลัยแล้ว อันนี้บรรลัยมาก แม่ง อาร์ เอ็น จี ชิบหาย ถ้าจะไม่ผิดในซีรีส์เนี่ยมันจะ มันจะดูแบบ ยังไงดี มันจะมีกรณีที่แบบสะท้อนด้วยแบบแสงสะท้อนอะไรเงี้ย กับฟังจากเสียงอะไรเงี้ย คือมันอย่างน้อยมันยังมีบอกอยู่อะไม่โดดไปสักทีวะ กูตายขนาดนั้นวะ มา เดี๋ยวดูคนจริงเขาโดดงี้กัน นี่ สุดยอดไปเลย <laughs> สุดยอด Stay away Stay away from them is is the best ด่านต่อไปนี่ตีลูกแก้ว อันนี้แหละบรรลัย บรรลัยอยู่ มันค่อนข้างจะ ยังไงดี เดายากอะ คู่แล้วกัน นี่ คู่ต่อ Fuck อ่ะคู่ต่อ นี่ มีคนตายหาแล้วขี้แล้วกัน เย้เราโลดได้ไงวะสนบักนะเหลือสองคนละเชี่ยละ ไม่ จะมาฆ่าฉัน ฉันจะต้องเป็นไรเดอร์คนสุดท้ายให้ได้ เราเหลือสองคนเราจะไปสู้ทำไม ฉันจะต้องเป็นไรเดอร์คนสุดท้ายให้จงได้เลย เจ็ดได เอา เอาจบแล้วจริงดิ แค่นี้อะไรวะแต่แม่งไม่มีด่านเกมปลาหมึกอะแม่งแย่วะ เกมกาก